บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับก็มีเรื่องที่จะฝากถึง น้องๆหนูๆแล้วก็ผู้ปกครองนะครับรวมถึงประชาชนทั่วไปด้วยนะผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้ต่อภาษีแล้วก็รวมไปถึงการจัดทำประกันภัยพรบด้วยนะครับก็อยากจะฝากไว้นะเพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังมีในเรื่องของความสูญเสียและมีความจำเป็นที่จะต้องการจัดทำประกันภัยพรบนะก็อยากจะฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะตรวจสอบรถของตัวเองนะครับแล้วก็ดูว่ามีการต่อภาษีหรือยังมีการจัดทำประกันภัยพรบหรือยังนะครับเพื่อหากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาแล้วเนี่ยประกันภัยก็จะสามารถเยียวยาช่วยเหลือได้ก็ผ่อนให้หนักเป็นเบาได้นะครับ
อ๋อฝากอีกนิดนึงค่ะรถเก่าๆที่ยังใช้งานอยู่นะคะสามารถทำประกันภัยพรบได้ทุกคันนะคะฝากไว้ค่ะขอบคุณค่ะ